พูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะดู estimate ก่อนเลยเห็นเป็นคุณต้นนะรีบดู
สวัสดีครับคุณแอนคุณจอยครับ
estimate เลยในเท่าไหร่
เมื่อกี้นะดูเล่นๆนะมันแดงไอ้ยมันเขียวนะหันมาอีกทีมันแดงแล้วเนี่ย
เรา
ว่าไม่เท่าไหร่ไงปกติสถิติคุณต้นเขาตั้งแบบ20-30
เรามา
จุดนะจะขึ้นจะ
เรามากับ
<laughs>
ลงเนี่ย
ความแรงเสมอนะครับอ่ะนะครับอ่ะผมแชร์จอก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคอ่ะก็ตอนนี้ estimate มานะครับก็เมื่อกี้ตอนแรกผมเขียนแอบบวกบวกอยู่นะ
ใช่ใช่เนี่ยหันมาอีกทีแดงซะละ
แต่คุณจอยเนี่ยเริ่มลบแล้วมาลบขู่ลบขู่ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมว่า story เราเห็นอยู่ละนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำตัวฟีเจอร์ ตัวหนึ่งนะครับเห็นเมื่อวานแบบบวกขึ้นมาใช่ไหมครับมันน่าจะมีหุ้นบางตัวที่สามารถขึ้นมาแรงๆแล้วยืนเหนือแนวรับได้
อืม
แต่พอดีหุ้นเนี่ยมันมีเยอะครับคุณนายคุณจอยครับนักลงทุนครับเราก็เลยจะดึงฟีเจอร์หนึ่งเนี่ยของ
อืม
Finansia Hero ที่ชื่อว่าตัว Volume Accumulated by Price ตรงนี้นะครับขึ้นมาเพื่อสแกนหาหุ้นที่อยู่ตรงแนวรับทั้งตลาดเนี่ยมีตัวไหนบ้าง
เอ้ยดีนะคะเพราะว่าอะไรไหมเมื่อวานเนี้ยคุณผู้ชมมีหุ้นหลายๆตัวนะที่เขาสามารถทำได้แล้วก็คิดว่ายังทันอยู่เพราะว่ามีหุ้นที่ลงไปเยอะเนาะค่อนข้างเยอะแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เริ่มจะหันมาเห็นหุ้นที่กลับมาบ้างแล้ว
อืม ใช่ ใช่ครับ
เอออันนี้เหมาะเลยค่ะ
ใช่ครับก็แต่ว่ามุมมองเนี่ยก็ยังมองเป็นขาลงอยู่นะฮะอาจจะลองมอง
อืม
อืม
การเด้งอะไรเงี้ยเรามาดูว่าตัวไหนที่ยืนแนวรับแต่ว่าวันนี้ estimate ถ้าออกมาลบเนี่ยก็แสดงว่าเมื่อวานที่พุ่งมาเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวแต่ที่การย่อตัวนั้นนะครับถ้ายืนตรงแนวรับสำคัญแสดงว่าเราก็สามารถรู้แล้วว่าเราต้องโฟกัสหุ้นตัวไหน
อืม อ่าฮะ
เราไม่ต้องเสียเวลาแบบไปนั่งไล่ดูทีละตัวนะครับ โดยฟีเจอร์ตัวนี้นะครับ เราจะเข้าที่ Finansia Hero Turn Pro Mode นะครับ แล้วเรามาตรง Add Screen ที่มุมขวามือ แล้วพิมพ์รหัสนะครับ
อืม
รหัสตรงนี้นะ 1601 นะครับ นะเป็นโค้ดลับนะครับ
ค่ะ
ก็จะดึงตัวฟีเจอร์เนี่ยขึ้นมานะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้เดี๋ยวผมอธิบายนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะกรองหุ้นทั้งตลาดได้เลย เช่น จะเอาจากเซ็ตก็ได้นะครับ mai อย่างเดียวก็ได้นะครับ ใครอยากได้แบบเล่นเทรดแบบซิ่งๆนะครับ แต่ถ้าเอา all ก็เอาหมดเลยนะครับ แล้วก็ price range ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ตัว volume by price นะครับ เอามาดูนะครับว่าถ้ากำหนดช่วงราคาแนวรับสำคัญเนี่ย ราคาอยู่ตรงใกล้คานที่ยาวที่สุดของ volume by price เนี่ย มีหุ้นอะไรบ้าง
อืม
นะครับแล้วก็เราจะสแกน
อืม
period เนี่ยสามารถสแกนได้ในช่วง 50 วัน 100 วัน 150 หรือว่า 200 วัน สูงสุดเนี่ย 300 วันเลยนะครับสมมุติเราบอก
ค่ะ
200 วันก็จะเป็นหุ้นที่อยู่ตรงแนวรับประมาณแบบรอบปี
ระดับปีเลยนะนี่เราแบบว่าเราเลือกแข็งๆเอาแบบระดับปีเลย
ถูก ใช่ แต่ว่าผมไม่เอานะ เอาแบบใกล้ๆก่อน
อ้าว
ผมว่าผมก็ไม่มองไกลขนาดนั้นครับคุณนายจอยครับ เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
แบบ
ช่วงนี้มันผันผวนเยอะอะนะ
เขาลงมามาหือมาเขาเด้งแค่เนี้ย
อืม
การจะกลับตัวผมว่าอาจจะต้องสะสมพลังนะ ถ้ามองแบบนี้นะครับเนี่ย
อืม
ค่ะ
เห็นไหมลบขู่ให้
จริงๆแล้วไม่รู้คุณผู้ชมแบบแอบคิดหรือเปล่าว่าเอ้ยมัน50 วันก็ยังไกลไปเลยขอสัก10 วันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สำหรับการ trading
ครับ ผมว่าเอามากรองนิดนึงเพราะว่าถ้า10 วันก็อาจจะสั้นเกินไปนะครับอันนี้ก็คือโปรแกรมเขาออกแบบมาละ
ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในกราฟเอาเนาะ
ใช่ครับอันนี้ให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ concentration ก็คือ เดี๋ยวตรงนี้ผมอาจจะประมาณ 30% หมายความว่าในกรอบช่วงระยะเวลา time period 50 วันเนี่ยนะครับจะต้องมีเปอร์เซ็นต์คาน
อืม
volume by price คิดเป็น 30% นะครับที่มีความยาวเราจะมองว่า 100% เนี่ยขอ 30% ตรงนี้เป็นแนวรับ
อืม
นะครับเดี๋ยวไปให้ดูภาพนะครับแล้วก็เราเลือกตรงนี้หุ้นเนี่ยเป็นหุ้นสามัญ นะครับส่วนใครอยากจะได้ออะไรก็แล้วแต่นะครับปรับได้
ค่ะ
นะครับซึ่งการเงื่อนไขนะครับเขาสามารถเลือกได้3อันนะครับก็คือระหว่างช่วง between price range ก็คืออยู่ตรงคาน แนวรับแนวต้านพอดีก็คือกำลังไม่รู้ว่าชนะหรือแพ้ ถ้าเราเลือก between นะครับถ้ากด
อืม
between มันก็จะได้หุ้นออกมานะครับถ้าเรากด over price range ก็คือราคาตรงนี้ตอนนี้ยืนเหนือแนวรับ
อืม
วันนี้เนี่ยถ้าแดงเนี่ยตัวไหนมีการย่อตัวมาเป็นแนวรับมันก็จะเป็นจังหวะที่เราจะสามารถวางออเดอร์อะไรเงี้ยได้นะครับส่วนถ้าบอก
อ่า
under เนี่ยก็คือหุ้นที่ต่ำกว่าแนวรับไปแล้วอันนี้ก็จะมองว่ายังมองลงอยู่ นะครับ
อืม
อันนี้ให้ดูฟีเจอร์ตอนนี้พูดไปนะครับเดี๋ยวไม่เห็นภาพผมจะเปิดชาร์ตขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมใช้ โอเค ผมย่อนิดนึง
เวลาที่เราเลือกจริงๆเราควรเลือกเป็น between ไหมคะเพราะว่ามันกำลังอยู่ระหว่างการเลือกทางถ้าเลือก over ก็คือเราอาจจะเสียแต้มไปแล้วช่องสองช่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่พอดีว่าผมอย่างนี้ครับคือเราจะใช้ between ก็ได้ไม่ผิดครับก็คือเราก็ต้องไปเฝ้าดูว่ายืนได้ไม่ได้แต่วันนี้ผมเห็นตลาดมันลง
อืม
อ๋อ
ผมเลยมองว่าไอ้ตัวที่เมื่อวานบวกมาเยอะๆเนี่ยมีตัวไหนบ้างวันนี้ที่มันลบลงมาแล้วแบบอันยัง over price range ได้
อ่า
อืม
อ่า
เหมือนผมดูผมจะดูตลาดใช่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ก็อิงกับสภาพตลาดด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับแต่ใครจะเอา between ก็ได้นะครับก็อาจจะไปเฝ้าดูเดี๋ยวผมทำให้ดูหลายๆแบบแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอย่อตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะมา
ย่อมาก็จะเห็นอย่างเอาตัวที่แบบตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดนะครับผมเลยยังไม่รู้ว่า สภาพคล่องเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าถ้าดูเนี่ยผมจะเห็นตัว
ค่ะ
CPF นะครับที่ volume มันมีแน่ๆนะครับแล้วผมก็ดูว่าเราเลือก price ตรงนี้ช่วง period นะครับเป็น50วันตรงนี้เราก็เลยต้องเลือกช่วงเวลาเนี่ย50วันด้วย คือจะต้องสอดคล้องกับตรงนี้นะฮะ50 day ตรงนี้ก็50 day ก็คือจากซ้ายมาขวาเนี่ย50วันนะครับ
อืม
อืม
แล้วถ้าเรากด double click ที่ตรงแท่งเทียนนะครับ เราจะเห็นตัว volume by price ขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ price box 10 ก็คือสอดคล้องกับตรงนี้ครับตัว price range ตรงนี้10 10 เหมือนกัน
อือหือ
นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับขอเป็น 30% นะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะ
อ่า
ปึ้ง confirm
คุณต้นถ้าสมมุติว่าเราเกิดลืม อันนี้คือเราต้องทำเซตให้มันเป็นค่าเท่ากันเกิดลืมแล้วสแกนไปมันจะมีความ error เยอะไหมคะ
มันก็อาจจะมีบ้างครับแต่ว่าด้วยปกติเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะเซตเป็น day อยู่แล้วส่วนใหญ่จะเป็น time frame ที่ matching กันแต่ว่าจะแตกต่างแค่
อืม
period เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะสมมุติว่าอันนี้คือ50วันจะเห็นว่าเนี่ยหุ้น CPF นะครับตอนเนี้ยเห็นคานใช่ไหมครับคุณแนนคุณจอยครับ
ค่ะ
อืม
ที่ยาวที่สุดเลยราคาเนี่ยเราเลือกเป็น over นะครับเลือกเป็น
ค่ะ
อืม
over นะแล้วราคาหุ้นที่ได้เนี่ยต้องเหนือแนวรับแสดงว่าเขาพิสูจน์มาแล้วว่าเขาฝ่า อดีตเนี่ยเคยเป็นแนวต้านเขาหลุดไปแล้วเขาฝ่าขึ้นมาได้
อืม อือหือ
สมมุติคนอยากซื้อใช่ไหมครับเขาก็จะมองตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญ
ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูเมื่อกี้ ที่คุณจอยถามมานะผมลองเปลี่ยนว่าสมมติผมเปลี่ยนนี้เป็น สักเท่าไหร่ดี100วันนะปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ได้ต่างมากหรอกนะครับให้ดู150 200เห็นไหม
นิดหน่อย
เราก็จะรู้เนี่ยมันคือคานที่ยาวที่สุดอยู่ดี
อ่า
อือหือ
แต่ว่าเราจะเลือกยังไงก็อาจจะต้องไปดูหุ้นอาจจะมีเปลี่ยนบ้างนะครับแต่ว่าเปิดแล้วนี่เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วค่ะ
ค่ะ
เปิดแล้วมาเลยฮะเปิดแล้วก็ดีฮะผมดูเลย
นี่ดูเลยดูเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยเบมใช่ไหมครับ เนี่ย เบมเนอะเดี๋ยวผมขอซิงกราฟออกนิดนึง ผมกดเบมออกมาปุ๊บ
จริงๆถ้าเขาเป็นหุ้นที่ราคาไม่ได้ผันผวนมากเราจะไม่ได้เห็นความแตกต่างเยอะสักเท่าไหร่หรอก
ใช่ครับอันนี้เบมครับเนี่ย50วัน ก็คือเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมครับเราจะเห็นว่าเมื่อวานเบม เขาเนี่ยฮะ เขียวๆขึ้นมาวันนี้ ตลาดมันล้มนิดนึงนิดเดียวนะครับอันนี้ก็มีการย่อตัวลงมาแต่แน่นอนนะครับเขายืนเหนือคานคานตัวนี้จะเป็นแนวรับสำคัญก็คือพูดง่ายๆคือห้ามหลุด
อืม
นะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าตรงนี้มีการกรองของ volume เนี่ยสู้กันครับเยอะและสุดท้ายเนี่ยแรงซื้อน่าจะชนะตรงนี้ขึ้นมาในระยะแบบ50วันนะครับเราต้องดูตรงนี้ด้วย
ค่ะ แต่ว่าพอมันทะลุขึ้นมาแบบนี้แล้วเวลาที่เราจะตั้งสมมติว่าเราเพิ่งเห็นวันนี้นะสแกนออกมาได้เสร็จแล้วสำหรับ
นะครับ ครับ
BM เวลาที่เราจะตั้งซื้อเราก็ต้องถอยมาที่ แนวรับที่อยู่บนคานถูกไหม
ช่วงคานนี้ครับ ใช่ประมาณ 5.5 อะไรเงี้ยครับหรืออาจจะรอแถวๆเนี้ยแต่ว่าเราอยากซื้อให้
ค่ะ
อืม
แบบว่าใกล้เคียงกับ volume ในอดีตมากที่สุดซึ่งอดีตก็แค่เมื่อวาน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมก็คือว่าถ้าเราอยากมองแบบซื้อถูกเนี่ยก็แสดงว่าคานนี้จะเป็นแนวรับห้ามหลุดละนะครับหรือใครบอกจะ
อ่า
stop loss ก็ห้ามหลุด low ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าด้วยเทรนของเบมเองเนี่ยถ้าเราซูมเอาไปเราเห็นว่านี้มันคือขาลง
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นการที่เราไปมองแบบ200วันเนี่ยผมอาจจะแบบมันก็คือขาลงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าไอ้ตอนนี้ดูว่าไอ้ที่มันบวกบวกลบลบช่วงเนี้ยคือช่วงนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้ลบแรง
อือหือ
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ มองว่า
ใช่ไหมไม่ลบแรงเท่าไหร่ก็โอเคขอตัวที่เริ่มฟื้นตัวดีกว่านะครับ ซึ่งไอ้ข้อดีตรงเนี้ยมันจะสามารถให้เรากรองหุ้นทั้งตลาดนะตัวไหนที่แบบว่ามันยืนได้เริ่มขึ้นมายืนเหนือคานได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ
อือหือ
เบมใช่ไหมเรามาดู CPF อันนี้ยืนนะครับโฮมโปรอย่างเงี้ยเนี่ยแต่เนี้ยอันนี้เราจะเห็นว่าอย่างตัวอย่างตัวเนี้ย อันเนี้ยไปไกลละ
ค่ะ
เราก็บอกว่าโหไปไกลเงี้ยจะตั้งรอเนี่ยน่าจะยากหลายช่องไป
อืม
เราก็ข้ามไปเลยก็ได้ครับ เราข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าเสียเปรียบเราก็ไม่ดูนะครับเนี่ยฮาน่าอย่างเงี้ยฮาน่า
อืม
นะครับฮาน่าก็เพิ่งจะขึ้นมามีหลุดลงไปหน่อยดึงนะครับคือมันจะเป็น
เออไหนนั่นดูเจ้าสัวหน่อยได้ไหมคะมันมีข่าวการเข้าซื้อหุ้นของ TKN อยู่ เนี่ยเปิดแก็ปขึ้นมาแล้ว
อ่าฮะ มาละมาละเราก็เห็นละนะครับอย่างเมื่อวาน เห็น <laughs> ไหมเมื่อวานนี้เขาแบบว่าปิดจอเลย
อืม
ปิดจอเลยนะครับวันนี้โดดขึ้นมานะครับก็แสดงว่าเอ๊ะ volume เนี่ยจริงๆตอน volume โดดเนี่ย volume มันต้อง peak เนอะแต่ volume มันมาอยู่ในช่วงกรอบ sideway ตรงนี้
อืม
อืม
ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับถ้าเรามอง volume มันเยอะตรงกรอบ sideway เนี่ยแต่ราคามันไม่ไปเนี่ยแสดงว่าเอ๊ะมันมีการ ทำกระทำบางสิ่งบางอย่างในช่วง sideway อาจจะสะสมก็เป็นไปได้ก็จะเห็นว่าตรงนี้
อืม
volume มันเยอะ นะครับแสดงว่าถ้าเรามองเจ้าสัวสมมติเรามองเนี่ยเราบอกเอ๊ะตรงนี้เยอะแต่มันโดด gap มันไกลไปเนี่ยแน่นอนถ้าเราไม่ตามอยู่ละไม่ไล่เราก็รอย่อดีกว่า
อืม
แต่ประเด็นคือตัวนี้มันเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบอยู่ในคานใหญ่
อืม
ถ้าเราทำการบ้านจริงๆเราต้องซื้อเมื่อวานนี้ถูกไหมคุณต้น
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องครับต้องไป bet gap เลยแต่ว่าเราตอบไม่ได้ถูกไหมครับว่าเอ๊ะมันจะโดดหรือไม่โดดเราไม่รู้ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าบางคนแบบว่าอะถ้าเราแบบไปมองอย่างเช่นว่าอะอย่างช่วงตรง
อืม อืมอืม
volume accumulate นะครับสมมติว่าผมบอกว่า between
อืม
เนี่ย between ก็คืออยู่ตรงคานพอดี สมมติว่าผมลองเปลี่ยนบ้างแล้วกันเอา100วันสมมตินะ100วันนะ100วันนะครับแล้วก็ between price range เนี่ยก็จะเจอหุ้นนะครับที่โชว์ขึ้นมาตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนจาก50วันนะครับเป็น100วัน
อืม
นะครับ เนี่ยก็จะมีหุ้นที่ติดเข้ามานะครับ
อืม
คืออยู่ตรงคานพอดีเนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่าเนี่ยมันจะอยู่ตรงคานเลยฮะ
อืม
เนี่ยเราก็ตอบไม่ได้ถ้าสมมติว่าเราสแกนเราก็จะเจอตัวเจ้าสัวเลยฮะที่แบบว่ามันจะอยู่ตรงคาน volume by price ก็คือแบบตรงแนวต้านพอดีอ่ะ
อืม
ถามคำถามคือเราจะกล้า buy อัดแนวต้านหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
อัน
อืม
นี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนจะต้องพิจารณานะครับแต่ว่าตัวผมเองผมชอบแบบโอเคสู้กันยังไงก็ได้ผมขอ over เลย
อืมเอาชัวร์ดีกว่า
ขอชนะก่อน ถ้าชนะแล้ววิ่งไกลไม่ซื้อฮะรอย่อเพราะผมไม่ไล่อยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าแบบว่าเพิ่งสแกนแล้วแบบเราไปเจอที่แบบเพิ่งมาเพิ่งมาเช่นเบรกได้ไม่เยอะอะไรเงี้ย ผมอาจจะพิจารณาอย่างเงี้ยเราเห็นละ
อือหือ
อืม
อย่างเมื่อวาน
โอเค
อันนี้น้องแซปเป้นะฮะเนี่ยเพิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเออเฮ้ยเราถ้าเราจะพิจารณาแบบโอเคอาจจะน่าสนใจมากกว่าตัวที่มันเปิดมาแล้วโดดถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
อืม งั้นอยากบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้ตลาดเปิดแล้วนะคะแล้วพลิกกลับมาเขียวได้แล้วใครที่สนใจอยากสแกนหุ้นที่แบบว่าเอาล่ะตั้งทรงสวยๆตรงคาน
เนี่ยคือมันจะเป็น อืม อ่า อ่า
รีบสแกนเลยค่ะทำตามคุณต้นณเวลา
ใช่
ค่ะ
นี้เลยนะทำตามเลยแล้วก็แค่แบบกดเองอะกดไปที่ชื่อหุ้นก็จะเห็นกราฟแบบนี้เลยถ้าทำตาม
ใช่ครับ อืม
อืม
ตั้งแต่ตอนต้นรายการของเรานะ
เจอเลย เจอเลยเจอเลย
ลากมาดูเลยค่ะลากมาแบบว่าดูทีละตัวทีละตัวทีละตัวจริงๆอะสแกนออกมาได้เยอะตัวนะแต่ทำแป๊บ
เนี่ย
อืม
เดียว
เนี่ยเราเห็นเราก็ดูหุ้นที่มีสภาพคล่องหน่อยนะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะได้
อืม
ตรงแนวรับแนวต้านที่ accurate หรือว่าตรงมากกว่านี้ครับเราสามารถนะครับที่จะกำหนดตัวคาน volume by price ให้เยอะกว่า10แท่งได้นะครับ
อือหือ
อืม
เดี๋ยวผมขอลองดูนะฮะสมมติเราไปเจอเอาสักตัวเอาตัวไหนดีนะเดี๋ยวนะฮะขอดูหน่อย สมมติ PSG สมมตินะฮะ
ค่ะ
ผมก็ double click ที่ตรงแท่งเทียนนี้แหละนะครับแล้วเราก็ไปทำการ
อืม
เพิ่มแท่ง
ใช้บล็อกเนี่ย10เนี่ยเราไปเพิ่ม
อืม
เป็น30นะเพิ่มเป็น 30นะฮะก็ใช้คานเนี่ยแนวรับแนวต้านมันก็จะละเอียดมากขึ้น
อ่า
อ๋อ
สเกลมันก็จะลดลงมาแต่ว่าอย่าลืมนะครับตรงนี้เราก็ไปปรับตรง price range ตรงนี้ครับให้มันเป็น30ด้วยนะ
ค่ะ
อืม
มันจะได้สอดคล้องกันนึกภาพไหมครับตรงเนี้ยเนี่ย 30
ค่ะ
เออ
นะครับแล้วก็ refresh สักทีหนึ่งนะครับมันก็จะได้หุ้นที่แบบอยู่ตรงใกล้คานที่ยาวที่สุดแต่เป็นสเกลแบบ30บล็อก
อ่านึกออก
ค่ะ
อ่า
โอเค
อันนี้ก็ดีแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่รีบทำนะเวลานี้คุณผู้ชมจะไม่ทันในหลายตัวเลยนะบอกเลย
เนี่ย
จังหวะนี้เลยนะคะ
ใช่ใช่เราก็จะมานั่งไล่ดูนะแต่พวกนี้คืออยู่สูงละถ้า
อืม
between ก็
อืม
between 100ในรอบ100วันก็30บล็อกก็จะเจอพวกนี้เดี๋ยวขอดู volume
ค่ะ โอ้แต่พอเป็น30 บล็อกแล้วเห็
สภาพคล่องมันยังไม่เยอะมาก
นแนวรับแนวต้าน
ละเอียด
ละเอียดขึ้น
เนี่ยมันจะละเอียด
อืมอืม
ยิบเลยละเอียดแบบเนี่ยก็
<laughs>
คือบางทีช่วง range ราคามันจะกว้างถูกไหมครับหนึ่งบล็อกเนี่ยมันหลายราคาหลายช่อง
ค่ะ
เราก็โอเคนะก็ซอยย่อยไป ก็จะเห็นว่าเอ้ยมันเท่าไหร่เนี่ย41
เออ
43ใช่ไหมแต่ถ้าเราบอกไปกดแบบโอเคขอเป็นแบบ10บล็อกหน่อยอ่ะสมมตินะฮะ
อืม
10บล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะรวมทั้งแท่งเราจะเห็นว่าช่องมันก็จะกว้างขึ้น
โอเคค่ะลองไปทำตามกันดูแล้วกันนะคุณผู้ชมว่า
อืม
ครับ
ใครไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube ของเรานะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะเทรนเนอร์ต้น
ได้ครับ ขอบคุณครับคุณจอยคุณแนน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนักลงทุน
เนี่ยต่อไปไม่ต้องถามใครแล้วว่าแนวรับอยู่ตรงไหนหาเองเลย
ใช่ค่ะ